ขึ้นไม่ครบ มีอยู่คนหนึ่งตั้งแต่เย็นแล้ว
ทำไม
เฮ้ยพี่หนูสวยยัง ผมจะบอกว่าสวยที่สุดในงานแล้ว เพราะทั้งงานแต่งมาเจิดอยู่คนเดียวเลย
ใครครับ
ไม่รู้ยังหาตัวไม่เจออยู่เนี่ย
แกก็อุตริไปเห็นเขานะ
อ้าวสองคน
ใครเริ่มก่อน
สองตัวละคร
ให้ใครเริ่มก่อน
เอาเป็นผมก่อน
อ้าว
ผม อยากนะ บอกรักเขา เรารักเธอมากที่สุด
อันนี้เรา
เราที่ตัวเอง รัก in a love
อืม
ทุกคนเฮ้ยเอาคนนี้สิ เอาคนนี้มันก็ชี้หมดมั่วหมดนะ บอกให้เอาคนนี้ จะไปชี้รวมๆเกิดเข้ามาทั้งหมดนี่ทำไงอ่ะ
เออ
มันจะรับไม่ไหวอะนะ รักทุกคนแล้วเอาโอเคเอานางเอาเธอ
อ่า เมื่อกี้อะไรนะฉันรักเธอมาก
รักเธอมากที่สุด
อ่า อันนี้ของตัวนางนะ
อ่ะ
แต่ฉันไม่รักเธอ แต่ฉัน ไม่ รักเธอแล้ว
ไม่รักเธอเอาสีดาลอยไปลงไปลงไป
เดี๋ยว
สีดาลงไปเลย
เออ
โมโห ไม่รักเธอพระออกมา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ทำไม
คุณจะให้เขาบอกรักกันหรือไง
เอาคนเราทำไมเดี๋ยวนี้ซีรีส์วายมีมากมาย
โอ้โห
โอ้ยแฟนผมเป็นประธานนักเรียน
อืม
โอ้ไม่ได้เลยชีวิตนี้ จริงจัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
เง่าหน้าแกไม่น่าดูซีรีส์วายนะ
ใช้คำแต่ละคำเง่าหน้า ไปขุดคำมาจากไหน
โอ้ยเอาไป
เอาละ เราทำสงครามกันมาตลอด
อ่ะ
เราก็ต้องพูดกันดีๆบ้างเห็นไหมคนเรา
ไปคิดก่อน
กำลังใช้ความนึก
อ้าว
เมื่อกี้เรารักเธอมากที่สุดอันนี้เป็น คิดถึงเธอมากที่สุด คิดถึง เรา คิดถึงนัดพบกับเธอ หลังลงโขน
เฮ้ย
แอบกินข้าวต้ม ข้าวต้มปลา
อืม
เมื่อวานได้มาเต็มๆชามมี2 ชิ้น
แต่เห็น
ปลากระจายไปหมดเลยเหลือแต่ข้าวต้มเลย
คือแกไปที่หลังเขา
เอาตัวพระเอาตัวโทษเธอ
อันนั้นเราคิดถึงเธอ
ใช่ นึกก่อนไหม
เลียนแบบเมื่อกี้ไง
ทำให้สำนึก
ตัวเอง เราก็คิดถึงตัวเองนะ เราก็คิดถึงตัวเองด้วยนะ ตัวเองนะ
ไอตัวทศไม่เท่าไหร่เกลียดอีตัวนู้น จะมายืนปิดทำไมเราก็ทำท่า
เขาก็แบบอินในความเป็น